เมื่อสักประมาณ1,500ปีที่แล้วมีภิกษุชาวอินเดียท่านหนึ่งนะชั่ท่านชื่ออสังคะท่านเป็นภิกษุในพุทธศาสนาแบบมหายานสมัยนั้นเนี่ย พุทธศาสนาแบบเถราวาทมหายานแล้วก็วัชรยานก็มีคนนับถือมีคนปฏิบัติมากมายท่าสงังฆะนะท่านก็บำเพ็ญเพียรด้วยการหลีกเล่นนะไปอยู่ป่าบนภูเขาสูง และการภาวนาของท่านก็คือการน้อมนึกถึงพระสีอาริยะเมตรไตรเอาพระสีอาเป็นเป็นนิมิตหมายอันนี้ก็เป็นเป็นแนวทางของอมหายาะท่านถือเอา ภาษีอายาเมตไตรนี่เป็นอุดมคติสูงสุดนะที่มุ่งจะเข้าถึงภาษีนิพท่านเป็นพระธเ,เจ้าในานาคตนะแล้วชาวพุทธเราก็เชื่อว่าพระองค์จะอุบัติในวันข้างหน้าจากขณะเดียวกันองค์ุณของพระองค์นี่มันก็เป็นสิ่งที่ ปรากฏแสดงหรือว่าเข้าถึงได้ถ้า,าว่าทำความเพียรมามากพอไอ้ท่านทำความเพียรมาตลอด6ปีก็ไม่พบความก้าวหน้าเท่าไหร่เลย มีพระสีอายเป็นนิมิตนะแต่พระองค์ก็ไม่เคยมาปรากฏแสดงให้ท่านอสังคะเห็นเลยถ้าเกิดความท้อคลายความเพียรพยายามปลุกนะความวิริยะอุตสาหะยังไงก็ไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่สุดท้ายก็เลยนะ เลืกทำความเพียรนะลงมาจากภูเขารานะคาะที่เดินนะกลับไปยังเมืองภูมิลำเนาของท่านเนี่ยเป็นชายผู้หนึ่งเนี่ยนะกําลังฝนเหล็กเนะเป็นแท่งเหล็กและสิ่งที่ใช้ฝนเนี่ยก็คือผ้าไหม นะท่านเห็นก็แปลกใจกเลยถามว่าทำอะไรชยายผู้นั้นตอบว่ากำลังฝนทั่งลให้เป็นเข็มนะท่านเห็นก็นึกประหลาดใจแต่ขณะเดียวกันก็นะอดชื่นชมนะในความเพียรพยายามไม่ได้ ประหลาดใจก็เพราะว่าเนี่ยการฝนทั้งแต่แค่เป็นเข็มเนี่ยด้วยผ้าพหมเนี่ยมันจะสำเร็จได้อย่างไรแล้วมันต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะนะกี่สิบปีนะถึงจะได้เข็มหนึ่งเล่มเท่านั้นเองแต่ชายผู้นี้เนี่ยก็ยังมีความเพียร แทนที่จะแทนที่ท่านจะนึกดูถูกนะชายผู้นี้ว่างโง่เขลาทำอะไรอย่างนั้นนะท่านก็กลับมามองที่ตัวเองว่าเออแล้วเราทำไมถึงคลายความเพียรน,นะนะชายผู้นี้นี่มีความเพียรขนาดนี้ทั้งที่เป็นเครือหันะเรานะเป็นพระภิกษุ ถือตัวเขาเป็นนักปฏิบัติธรรมทำไมจริงท้อถอยท่านก็เลยได้คิดนะเปลี่ยนใจกลับไปทำความเพียรต่อบนภูเขาทำอยู่อีกสามปีก็ยังไม่ มีความคืบหน้านภาษีอานก็ยังไม่ปรากฏเป็นนิมิตให้กับท่านท่านก็รูอว่าการปฏิบัติไม่ได้ผลก็เลยท้อถอยแล้วก็เลิกทำความเพียรพอกลับลงมาจากเขาเดินได้ไม่เท่าไหรนะก็ไปเจอ ชายผู้หนึ่งเนี่ยกำลังสกัดหินนะสกัดภูเขานะให้เป็นหินก้อนเล็กๆก,ก้อนน้อยๆภูเขานี่ก็ใหญ่มากสูงมากแต่ชายผู้นี้ก็สกัดหินสกัดภูเขาเด้วยความมุ่งมั่นมากเเลยถามว่าทำอะไรก็บอกว่าภูเขาลูกเนี่ยมัน มันบังแสงไม่ให้ส่องเข้ามาในบ้านนะเขาก็เลยนะต้องการนะสกัดภูเขานี้ให้หมดไปแสงสว่างอยู่ได้ส่องเข้ามาในบ้านได้ทีแรกท่านก็นึกหัวนะว่ามันจะสำเร็จได้อย่างไรวันวันหนึ่งก็สกัดได้ไม่เท่าไหรนะ่ ภูเขามันสูงใหญ่เหลือเกินแต่แล้วท่านก็ได้คิดว่าโอ้นี่ขนาดสิ่งที่ไม่มีทีท่าว่าจะสำเร็จหรือว่าต้องใช้เวลานานนี่กว่าจะสำเร็จชายผู้นี้ก็ยังไม่ท้อถอยแล้วเราล่ะนะจะท้อถอยไปทำไม พอท่านได้คิดแบบนี้ท่านก็เลยนะกลับไปนะทำความเพียรต่อบนภูเขาทาำอยู่สามปีรนะวนทัมม้งหมดก็สิบสองปีก็ยังรู้สึกว่านะไม่พบอะไรเลยนะได้แต่ความสงบแต่ว่าจุดมุ่งหมายสูงสุดนะคือการที่ได้เข้าถึงพรนะสิิอริยาเมตรยัย นะไม่สำเร็จไม่ปรากฏจังก็เลยนะเลิกทำความเพียรแล้วก็กลับลงมาขะที่จะลงมาจากเขาเนี่ยกำลังเข้าใกล้เมืองนะก็ไปเจอหมาป่วยพร้อมโซตัวหนึ่งเนื้อตัวมันเต็มไปด้วยแผลที่เน่าแล้วก็มีนอนนะ เต็มตัวเลยนอนนี่มาคอยกัดกินแผลที่เน่าหมาตัวนี้มันก็ทุกข์ทรมานมากท่านเห็น,นี่ก็เกิดความสงสารอยากจะช่วยหมาตัวนี้แต่ถ้าจะดึงเอาหนอนออกเนี่ยมันคงจะเจ็บนะท่านก็เลยเปลี่ยนใจนะ ไม่คิดจะใช้นิ้วเนี่ยหยิบเอาหนอนออกมาจากแผลของหมาตัวนี้ท่านช่วยอย่างไรนะท่านใช้ลิ้นเลียลิ้นเลียหนอน,นออกมาจากแผลนะั้นทีละตัวทีละตัวนี่คือความตั้งใจของท่านท่านก็เลยก้มลงไปนะ แล้วก็แลบลิ้นเพื่อที่จะเลียดุนเอาหนอนออกมาจากแผลโอจิตท่านตอนนั้นเปลี่ยนไปด้วยเมตตามากทั้งที่แผลนี่มันก็น่าเกลียดแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นแต่ท่านไม่รังเกียจเลยแต่ปรกฏว่าพอท่านจะเอาลิ้นเนี่ยสัมผัสกับแผล หลือนอนนะที่อยู่ในแผลนะัปรากฏว่าลิ้นเนี่ยกลับไปสัมผัสกับพื้นแทนหมาตัวนั้นมันหายไปซะแล้วและสิ่งที่ปรากฏก,ก็คือภาษีอริยะเมตใจเนี่ยอยู่เบื้องหน้าของท่านอสังขะโอท่านเกิดความปิดติปราโมทมากนะว่าสุดท้ายเนี่ยท่านก็ ได้เข้าถึงนะได้พบกับพระศรีอานนะสมเจตนาแต่ท่านก็อดสงสัยไม่ได้นะว่าทำไมพระศรีอารเนี่ยนะจึงเพิ่งมาปรากฏต่อท่านนะท่านก็ตัดเพ้อว่าเนี่ยนะข้าพเจ้าทำความเพียรมา12ปีนะทำไมพระศรีอาน ไม่มาปรากฏนะกับข้าพเจ้าเลยนะทำไมถึงร้องรอเวลานะให้ผ่านไปถึง12ปีเนะี่ยจึงมาปรากฏพระสิอาก็ตอบว่าเนี่ยเราอยู่กับเธอตลอดเวลาเลยที่ผ่านมานะแต่เธอไม่เห็นเราเอง จนกระทั่งเนี่ยเธอได้ทำความเพียรตลอด12ปีเนี่ยมันได้ห่อหุ้มนะมันได้ทำลายสิ่งที่ห่อหุ้มจิตใจของเธอซึ่งปิดกั้นไม่ให้เธอได้เห็นเราเมตตากรุณาเนี่ยที่เธอมีต่อหมาตัวนี้เนี่ยสุดท้ายนี่มันได้ทำลายสิ่งห่อหุ้มจิตใจ ของเธอไปจนหมดสิน้นนะถึงตอนนั้นแล้วนะจึงได้เห็นเรานะแล้วท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าไม่เชื่อนะลองอุ้มหมาตัวเนี้ยถ้าไม่เชื่อนะลองนะแบกเราขึ้นบ่านะ แล้วก็เดินเข้าไปในเมืองแล้วดูซิว่าเนี่ยจะมีคนเห็นเราไหมเ้าก็ทำตามที่พระสีอานนะว่านะแบบพระสีอานขึ้นบ่าแล้วก็เข้าไปในเมืองไม่มีใครเห็นเลยนะผู้คนก็ไม่ได้รู้สึกเห็น ว่าพระธนสังฆานี่นะผิดปกติแต่อย่างใดก็เห็นว่าท่านเดินไปในตลาดแต่ลำพังนะคงมีแต่หญิงแก่หญิงชราคนหนึ่งที่เห็นแต่ไม่ได้เห็นพระสีอานบนบ่าของอท่านสังฆานะแต่เห็นเป็นหมานะหมาพร้อมโซนะอยู่บนบ่าของท่าน แล้วก็เลยถามว่าเนี่ยแบกมันขึ้นบา่าทำไมหไมาพร้อมโซเนี่ยน่ารังเกียจอย่างนั้นก็มีคนเดียวที่เห็นนะแต่ไม่ได้เห็นพระสีอานเลยอันน,นี้อันนี้ก็เป็นประวัติหนึ่งนะประวัติตอนหนึ่งของท่านอสังคะซึ่งตอนหลังท่านก็เป็นปรมาจารย์ที่สำคัญของอฝ่ายมหญญายนานะที่อินเดีย สิ่งที่น่าสนใจก็ตรงที่พระสีอานได้บอกกับท่านอสังฆาว่าเนี่ยเราอยู่กับท่านตลอดเวลาแต่ว่าเราอยู่กับเธอตลอดเวลาเนี่ยแต่เธอไม่เห็นเราเองที่ไม่เห็นก็เพราะว่ามีเครื่องห่อหุ้มจิตใจทำให้มองไม่เห็นต่อเมื่อได้บำเพ็ญภาวนาจเจริญกุศลธรรม ไอ้อกุศลธรรมในใจเช่นโลภะโทสะโมหะเนี่ยมันค่อยๆถูกชำระล้างไปแต่ถึงตอนนั้นก็ยังเห็นได้เพียงแค่นะหมาพร้อมโซนะยังไม่สามารถเห็นพระลักษณะของพระสีอานได้ได้เห็นพระสีอานอย่างแท้จริงก็ตอนที่มีกรุณาอย่างไม่มีประมาณ ความกรุณาที่มีต่อหนะมาป่วยตัวนั้นเนี่ยมันได้ชำระล้างนะสิ่งห่อหุ้มจิตใจของท่านจนไม่เหลือเลยพอสิ่งห่อหุ้มจิตใจถูกชำระล้างนะท่านก็สามารถที่จะเห็นพระสีอารได้ในที่สุดเรื่องนี้ก็ นในชี้เห็นว่าเนี่ยสิ่งที่เรานับถือว่าเป็นสิ่งสูงสุดเนี่ยซึ่งทางมหายานี่ก็ถือว่าเนี่ยได้แก่พระสีอริยมเมตไตรพระพุทธเจ้าในนาคตเนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยพระองค์เนี่ยอยู่กับเราตลอดเวลาแต่ที่เรามองไม่เห็นนะ ก็เพราะว่ามันมีสิ่งห่อหุ้มเคลือบคุมจิตใจของเราสิ่งเรานั้นก็คืออกุศลธรรมกิเลสอวิชชาซึ่งปิดบังให้เราไม่เห็นนะสิ่งสูงสุดนะที่เป็นอุดมกตนะิของชาวพุทธแต่เมื่อบำเพ็ญนะกรุณา นะยังไม่มีประมาณเนี่ยการุญธรรมเนี่ยหรือกรุณาธรรมเนี่ยก็สามารถจะเปิดใจให้เราได้เห็นนะพระษีอา่านได้อันนี้เป็นความเชื่อของมหาย,ยานแต่ที่จริงแล้วนี่มันก็เป็นคติที่มันมีคุณค่ามีความหมายนะต่อ,อาชาวพุทธใน ละทนิกายอื่นด้วยไม่เพียงแต่ภาษีอายะเมตรัยเนี่ย,ยปรากฏอยู่กับเราตลอดเวลานะนิพพานก็เหมือนกันนะนิพพานนี่ก็ถือเป็นอุมกติสูงสุดของชาวพุทธมีคนกล่าวว่านยผู้ที่สแสวงหานิพพานเนี่ยนะก็ไม่ต่างจากปลานะที่สแสวงหาน้ำนะหรือมองหาน้ำ น้ำกับปลานี่อยู่ด้วยกันตลอดเวลานะทุกที่ที่ปลาแหวกว่ายเนี่ยก็คือน้ำนั่นเองแต่ปลามองไม่เห็นน้ำนะก็เมือนกคนเราที่มองไม่เห็นนะนิพพานนะว่าอยู่เบื้องหน้าเราแล้วนะทำไมถึงมองไม่เห็นนะก็เพราะว่ามีสิ่งห่อหุ้มจิตใจ ปิดบังให้เราไม่เห็นนะธรรมะที่ถือว่าเป็นอุดมคติสูงสุดสิง่งอหุมจิตใจนี่ก็ก็คือนะโลภะโทสะโมหนะเช่นเดียวกันและอะไรนะที่จะชำระล้างเนี่ยโลภะโทสะโมหะให้ออกไปจากใจได้ สิ่งนัคือปัญญานะเมื่อมีปัญญาถึงพร้อมนะก็เห็นพระนิพพานอยู่เบื้องหน้านะแต่ปัญญาจะเกิดขึ้นได้อย่างไรนะปัญญาจะเกิดขึ้นได้เพราะสติอาจจะพูดได้ว่าเนี่ยสตินี่ก็เป็นสิ่งที่สามารถจะชำระนะจิตใจ ให้ปราศจากสิ่งเครือบคลุมสิ่งปิดบังได,ด้ถ้าจาพูดถ้าจาพูดท่านพูดไปดีนะถ้าบอกว่าเนี่ยแค่สติอย่างเดียวก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการบรรลุนิพพานหรือพู้อย่าณน่คือว่าแค่สตินี่ก็เพียงพอแล้วนะสำหรับการเห็นนะพระนิพพานหรือทำพระนิพพานให้แจ้ง จริงๆแล้วนิพพานเนี่ยไม่ใช่เป็นสิ่งที่ต้องเดินไปให้ถึงนะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ปรากฏหรือว่าแสดงตัวหรือดำรงอยู่เนี่ยทุกที่ทุกเวลาเป็นแต่ว่าเรามองไม่เห็นเองที่จริงจะว่านิพพานเลยนะ แม้กระทั่งความสุขเนี่ยมันก็อยู่กับเราตลอดเวลาอยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นหรือเปล่านะมีผู้หญิงคนหนึ่งเขียนสกสอถึงเพื่อนนะส่งความสุขอวยพรให้แทนที่แทนที่เธอจะเขียนว่าเนี่ยขอให้เธอมีความสุขเขาเขียนว่าเนี่ยขอให้เธอเห็นความสุขความสุขนี่มันก็อยู่ กับเราแล้วก็อยู่รอบตัวเราอยู่แล้วเนะนะเพียงแต่เราไม่เห็นเองนะเพราะว่าใจอาจจะหมกมุ่นนะคุณคิดอยู่กับเรื่องอนาคตนะอยู่กับเรื่องงานการหรือว่าไปจมอยู่กับนะอดีตนะที่เจ็บปวดหรือว่าอะไรอาวรกับอดีตที่สวยสดงดงามนะที่ผ่านไป นใจที่หลายไปอดีตก,ก็ตามลอยไปนะคาคก็ตามหรือว่าจมอยู่กับอารมณ์ก็ตามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โศกเศร้านะเครียดวิตกกังวลเนี่ยมันก็ทำให้ไม่เห็นความสุขนะที่อยู่กับเราอยู่แล้วหรือความสุขที่อยู่เบื้องหน้าเราก็แม้แต่ความสุขนี่ยังไม่เห็นเลยนะแล้วนิพพานเนี่ยซึ่ง ลึกซึ้งนะจะเห็นได้อย่างไรนะโดยเพพาะหากว่าใจยังมีความหลงอยู่จะปล่อยจะชำระความหลงออกไปจากใจได้อย่างไรนะมันต้องเริ่มต้นจากความความรู้ก่อนนะความรู้ที่ว่าเนี่ยตัวแรกคือความรู้ตัว ความรู้ตัวจะเกิดขึ้นได้เนี่ยนะก็ต้องมีสตินะเป็นเครื่องํอกำกับจิตเพราะถ้าไม่มีสติเมื่อไหรนะ่เนี่ยมันก็หลงเมื่อน,นั้นไม่มีสติก็ไม่มีความรู้เนื้อรู้ตัวไม่มีความรู้เนื้อรู้ตัวก็หลงเท่านั้นเองและความหลงเนี่ยนะมันปิดบังใจนะไม่เห็น ความสุขที่อยู่เบื้องหน้าเดีย๋ยวว่าแต่นิพพานทึ่งเป็นนะความสุขที่ละเอยียดลึกซึ้งนะที่เหนือนะความคาดคิดหรือความเข้าใจของคนเรานะเมื่อแต่ก็ตามที่เรามีสตินะมีความรู้ตัวนะความหลงก็หมดไปทำให้ เราได้เข้าใกล้นะความสงบและความสงบที่ลึกซึ้งที่สุดเนี่ยนะหลวงพ่อชาท่านพูดไว้น่าสนใจนะท่านบอกว่าถ้ามีสติตลอดเวลานะก็ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่ทุกเมื่อไม่ว่า ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงนะลิ้นได้รับรสนะรูปก็ดีเสียงก็ดีรสก็ดีเนี่ยนะมันก็จะแสดงธรรมให้เราเห็นอันนี้ก็ถือว่าเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าเมื่อใดก็ตามที่เรามีสติมีความรู้เนื้อรู้ตัว สัจธรรมนะก็ปรากฏอยู่เบื้องหน้าเราไม่ใช่แค่เบื้องหน้าเราอย่างเดียวนะเราก็เห็นสัจธรรมนะที่ปรากฏกับกายและใจด้วยไม่มีสตินะมันก็มีความหลงนะว่าอะไรอรก็เป็นนะของกูมีความคิดเกิดขึ้นในใจก็ กูคิดเป็นความคิดของกูนะมีความดีใจก็กูดีใจความดีใจเป็นของกูมีความโกรธแทนที่เห็นความโกรธว่าสักแต่ว่าความโกรธนะก็เห็นว่ากูโกรธที่จริงไม่ใช่เห็นนะมันเป็นการปรุงแต่งมันเป็นความสําคัญมั่นหมายว่ากูโกรธไม่มีสติมเมื่อไหร่ก็ปรุงนะ สารพัดซึ่งล้วนแต่นำมาซึ่งความทุกข์และยิ่งทุกข์เท่าไหร่ก็ยิ่งหลงเท่านั้นแต่เมื่อก็ตามที่เรามีสติมีความรู้ตัวนะมันก็เห็นสิ่งต่างอย่างที่มันเป็นไม่ได้สำคัญมั่นหมายว่ามันเป็นนะตัวเราของเราเห็นความเกิดดับของมัน เห็นความไม่เที่ยงของมันแล้วก็มันช่วยถ่ายทอนนะความสําคัญมั่นหมายในตัวกูแล้วก็ไม่ยึดในสิ่งต่างๆว่าเป็นของกูไม่ว่าสิ่งนั้นนะจะเป็นบวกหรือลบนะจะเป็นกุศลหรืออกุศลก็ตามตรงนี้แหละหนะ้าที่ทำให้เราได้เห็นสัจธรรมและสัจธรรมที่ปรากฏกับเรานะ ดหน้าของสติเนี่ยนะมันก็จะทำให้เราเนี่ยเป็นอิสระนะสิ่งที่ได้ยินได้สัมผัสได้รับรู้มันก็กลายเป็นสิ่งที่สอนทำให้กับเราให้เห็นถึงความไม่เที่ยงให้เห็นถึงความเป็นทุกข์ให้เห็นถึงความเป็นอนัตตาของสรรพสิ่งแ้่เห็นอย่างนี้นะก็เรียกว่าได้เข้าใกล้พระพุทธเจ้าแล้ว หรือว่าเห็นพระพุทธเจ้าเลยอย่างที่พระเจ้าตัดว่าเนี่ยผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเราตถาคตนะไม่ได้เห็นเป็นรูปนะเป็นตัวแต่ว่านะเห็นนะถึงพระคุณลักษณะของพระองค์เป็นการเห็นซึ่งเป็นผลจากการที่ได้เห็นธรรมนะเห็นธรรมเนี่ยนะ ก็คือเห็นสิ่งต่างๆอย่างที่มันเป็นและจะเห็นได้ก็ต้องมีสติก่อนที่แรกก็เห็นด้วยสติ mm hmm. เห็นอารมณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนะกับกายและใจรวมทั้งความรู้สึกจะเป็นทุขเวทนาหรือทุกขเวทนาก็แล้วแต่เมื่อเห็นอย่างที่มันเป็นนะในสุดก็จะเห็นลักษณะเห็นธรรมชาติของมัน มือนธรรมชาติของมันเนี่ยอย่างแท้จริงเนี่ยจิตก็เป็นอิสระนะได้เข้าถึงความสงบลึกซึ้งซึ่งตอนนั้นแล้วนะก็ถือว่าได้เปรียบกับว่าได้เห็นพระพุทธเจ้าแล้วแลวในขณะที่กรุณาเนี่ยนะเปิดใจให้เราได้เห็นพระสีอริยเมตไตรนะสติและปัญญาก็สามารถจะเปิดใจให้เราได้เห็นพระพุทธเจ้าได้เห็นพระนิพพานได้ เพงเหล่านี้เนี่ยนะ,ะปรากฏแสดงอยู่หรือดำรงคงอยู่ตลอดเวลาเพียงแต่ว่าเราไม่เห็นเองนะที่เราไม่เห็นเพราะว่าอากุศลมันควบคุมห่อหุ้มจิตใจไว้เมื่อแต่ก็ตามที่ชำระละอกุศลเราเนี่ยไปจากใจไม่ว่าด้วยกรุณาก็ดีหรือด้วยปัญญาก็ดีเนี่ยสัจธรรมสูงสุดนะก็ปรากฏกับเราเอง อันนี้เป็นสิ่งที่เราควรน้อมนำนะมาเพื่อกระตุ้นให้เกิดความเพียรในการปฏิบัตินะเกิดความศรัทธาเกิดความเชื่อมั่นแล้วนะสิ่งที่เราปรารถนาหรือว่าถือเอาเป็นอุดมคติสูงสุดแลนะก็จะ,ะปรากฏต่อจิตใจของเรานะ ไม่ใช่ด้วยสายตานะแต่ด้วยภาวะจิตใจที่ได้เข้าถึงสิ่งนั้นอ่านิวเพี่งเท่านี้นะครับ